กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อ ตอนนี้เฮากำลังสิเข้าตลาดใหญ่สวรรค์ไซเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดใหญ่สวรรค์ไซบ่อนคิวรถเนาะ
พี่น้อง
โอ้ยงามแต่แท้เด้ งามแต่แท้เด้อันนี้มาเปิดหูเปิดตา <laughs> ก่อนกลับเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก่อนเมื่อเนาะ ก่อนเมื่ออันซื้อแนวอยู่แนวกินจักเล็กจักหน่อยติดไม้ติดมือเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อพากันมียาจืดหรือว่าเมื่อเห็ดกินแล้วก็ไว้ลงวัดแน่แหละ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของตลาดสวรรค์ไซเนาะพี่น้องคิวรถก็สิอยู่ทางอีกทางหนึ่งเนาะ ฝนหากระตกเศร้าแม่น นี่ฝนหากระตกเศร้าพี่น้องเอ้ย อันเนยพาอันเนยมาตลาดใหญ่สวรรค์ไซปะไปเบิ่งกันของอยู่ของกิน เปื้อนเปื้อนพี่น้อง <laughs> ฝนหากระตกเศร้าเนาะบ่ให้เปื้อนทางใดเนาะ ไปย่างคอยย่างเด้อ คอยย่างคอยย่าง
เราสิกินหยังเนาะ นี่น้อยกินหยัง เฮ้ย มันได้แม่ถาม
เข้าตลาดแวะตลาดเล็กน้อยแล้วก็สิเมื่อเลยเนาะ อันนี้ก็นี้พ่อแม่มาอีก <laughs> นี่พ่อแม่มาเที่ยวสวรรณเขตบ่มาส่งป้า ใครแต่ว่าอันรถโดยสารเพิ่นก็เบิดอยู่4 โมง5 โมงพุ่นแหล้วเนาะ4 โมงเด้เนาะ
แม่น
เออ คิวสุดท้ายเด้เนาะ4 โมงฮอด6 โมงอยู่บ่รถโดยสาร
อาจจะหาเลาะตลาดหาก็ออกไปคิวโหลดโลก
แม่นแม่น เพราะว่าตลาดอันนี้เป็นคิวรถอันสวรรค์แล่นแถวสวรรค์ปากซ่องอย่างไรพี่น้อง แล้วหานอกหาน้ำเนาะ
ไปทางใดเหรอ
ซื้อหยังเนาะมากินเนาะ ขายผักสดของสดพี่น้องเลย ก็คล้ายๆกันกับอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง เปื้อนแห้งเลย คันว่าอยู่บ้านเฮานะไม่ไล่ก็มี <laughs> จิโร่ เอายังเอาปลาทูบ่ เบิ่งปลาทูเลยปะ
ย่างลูกย่างย่าง
เอาปลายังก่อนนี่นะ ปลาสบะเอาบ่
เอ้ย30,000โลนึง
โลหนึ่ง30บ่ เอาโลหนึ่งก็ได้
โลอันป้าเนี่ยได้ทราบบ่ 30คือกัน
อันนี้ปลาสบะนะพี่น้อง
บ่พันบาทนี่เท่าไหร่ได้
สบาย ไกลไปประหยัด บ่เอาแต่ปลานี่แหละ เอาแบบประหยัดประหยัดแน่
แม่นเอาปลาทูน่ะแล้วมากินเอาโลหนึ่งก็กุ้มได้สองสามคาบเลย เนาะ
เฮ้ยให้อุ้มนี่บ่อุ้มบ่อุ้มอ้วน เราอยากเบิ่งกุ้งบ่ เดตีนออกเด้อมันสิเปื้อนเท้า
เดตีนออกโลกเกิบนะ
ปลาดุกใช้สิมี
อืม
พันหนึ่งแล้ว
เออ
อ้าว
ก็ยังบ่ได้ เออพระเจ้าเลยเนี่ยว่าเขาซื้อเครื่องนี่ อย่างอื่นเดี๋ยวลูกซื้อกิ้ง
บ่ บ่เอาอย่างเดียว บ่มีน้ำผึ้งเนาะ เอาอย่างเดียวคือปลาสบะพี่น้อง
ปลาสวะบ่
ปลาสบะหรือปลาสวาย
ปลาปลายังก็ซื้อมันนะ
ปลาสบะ
ปลาสบะ
บ่แบบว่าแถวปากช่องมันบ่ค่อยมีอะนะ
อืม บ่ค่อยมีดอกตลาดห้านเฮานะ
แต่ว่าเนื้อลายเนาะ บ่คือปลาทูปลาทูมันมีแต่ก้าง
อืม ปลานี่นะเฮ็ดอะไรกินลอย
เป็นตลาดคือว่าขายกลางคืนบ่หรือว่าใดๆคือแบบมีแต่ห้าง โอ้แบบค่ำแต่แม่ค้าก็มาเต็มเลยเนาะ ส่วนมากเพิ่นสิมาขายตอนค่ำ
ลอยจากได้ปลาทูอันนั้นได้โลหนึ่ง
โอ้ยเอาเพื่อนนี่ ค่อยๆค่อยๆย่าง
คอยย่างนะลูกบ่ให้เราจับเองเลยนะ
โลเท่าไรอันน่ะ
มันคาวบ่มีน้ำล้าง
มีน้ำล้างอยู่
เอาตัวแข็งๆมันจังบ่ดัง
แข็งๆ อันนี้นะสิคุ้มได้โดนต้นหนึ่งแบบว่าป่นก็ได้
แม่นซื้อมาไว้ค่าถือจังหันจังเพล
หลายเถื่อ
นั่นนี่แหละป้าลุงเอ้ยมาเลาะตลาดก็บ่ได้ซื้อหยังมากมายดอก
อันนี้นะแม่นอยู่บ่ปลาทู
ซื้อแต่แนวราคาถูกๆนี่แหละ
ตัวแข็ง
อืมโตแข็งๆแบบนี้แหละ
แต่ว่าฮ้อนแล้วบ่จักเนาะ หรือว่าตาย เอามาเปลี่ยนเอาก่อน
จ่ายเอื้อยหน่อยร้อย
60,000 กีบ สองอย่าง
2 โล
อันแรกนะแม่ค่ะเพิ่น1,000 บาทได้อยู่480,000เนาะพี่น้อง
ย่านลานล่มปะลุงเอ้ยน้องนัดจูงเมื่อยเปลี่ยนกันจูงเนาะย่านพลาด ล่มแถวนี้
จะทำห่านจังได้ร้อยฟ้าไปเมากัน
เออ นี่คือตลาดสวรรค์เนาะตลาดใหญ่
จะได้สิ้นหมูโลหนึ่ง
เด้นะหาก็มีเลยเอะ ยากย่างไกลยัง
เนื้อหมูขายอะไร ปลาโลหนึ่ง75,000
ป้า70,000ก็บ่ได้นะ ตลาดบ้านเฮาคือ 70
โดย
มันต่างกันหมูนะ
เอาโลหนึ่ง
มันเป็นเนื้อหมูน้อยอันนี้นะ
เออ
มันบ่แม่นหมูใหญ่
เอามันหน่อยๆเด้อ
เอามันหน่อยๆนี่มันหลาย
เนื้อหมูน้อยใช่ไหม
น้อยขนาด2 โลนี่ยังบ่อยากฮอดโลนี่
อ่า
หลายคันหมูใหญ่หันตอนหนึ่งเขาได้โลหนึ่งเลยลูก หมูใหญ่หมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอ
ส่ำนี้เขาได้แต่โลหนึ่ง
้
75ตะกี้นะโลหนึ่ง50,000พี่น้อง
75 แล้วเดี๋ยวนี้
ขึ้นแห้งอะไร
การเงินเลย
ขึ้นแฮง
เดี๋ยวนี้เห็นจะต้องซื้อเมืองไทยผู้ใดเดี๋ยวนี้นะหมูเป็นนี่นะ
แม่น
ราคานะ โลหนึ่ง100 120 บาทซื้อห้มูเป็นนี่เมือง้
โอ โอ
แล้วมันเป็นเงินเฮามันก็ 60-70 เออ
ก็เลยหมูก็เลยแพงเนาะ
ขายเข้าไปในบ้านเฮานี่มันก็บ่แพง
อ๋อ
ได้หมูแล้วก็ได้ปลาเนาะปะออก
ปะ
เท่านี้แหละ
บัดเท่านี้แหละแนวเราซื้อเนาะ บ่ได้ซื้อหยังหลายดอกปะลุง
โอ้ปลาอยู่น้อย
แม่น
แต่ว่ามันเปื้อนแล้วเพิ่นก็บ่ลงมา อันเลยจะดีแห้งเลยเริ่มสิกินปลาแล้ว
คนลืมนี่นะ คนลืมเก่งๆ ตอนนี้กำลังย่างออกป่าลุง
ออกเลยหรือว่าเข้าไปเลาะเบิ่งข้างในก่อน
เลาะบ่
เลาะอยู่บ่ บ่เลาะก็อย่าเนาะ เลาะก็ได้แต่เบิ่ง
แม่น เงินบ่หลาย เงินดำแสนได้ซี้นหมูโลเดียวก็เบิดแล้วป่าลุงเอ้ย
มันเป็นมอสอยู่ เป็นมอสอุ่มเฮือง นี่
ตอนนี้กำลังย่าง
โอ้ ฝนตกใส่อันนี้
<laughs>
ฝนตกใส่อันนี้เลย
ฝนตกใส่เลย
เต็มคิว
เปียกเบิดเลย ป้าโธ่ ฝนย้อยใส่หัวนาง
เจ้าพุ่น ทางรถโดยสารอยู่ทางนั้น
<laughs>
คันเก่าอีกแล้ว
ไปย่าง เกี่ยวไปอีกแล้วนี่ หลงทีปใด เฮาบ่เคยมาเด้นี่นะ โอ้ รถเด้อ แบบโดนๆ มาเทื่อหนึ่งเนาะป้าลุง หลงทีปหลงแดน แม่น้องแก้มบุ๋มเคยหลงเลยได้นี่
ของกินก็ได้หมูแล้วก็ปลาเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ สบายดี บ๊ายบาย